กราบสวัสดีครับผมกลับมาพบผมเสี่ยเม้งปลาปอริโอนะครับผมในช่องที่ทำมาสำหรับเพื่อปลาหมอสีนะครับ EP นี้ก็เข้าสู่ EP ที่ 9 แล้วนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องอาหารสดนะครับผม ข้อดีและข้อเสียมีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเลยที่ผมจะใช้เป็นหลักๆนะครับผมก็คือ ไหลทะเลนะฮะ มันจะอยู่ในนี้ เดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบหนึ่ง นะครับผมไหลทะเลแล้วก็ หนอนแดงนะครับผม อาหารสดข้อดีคืออะไรนะครับผมข้อดีคือเวลาที่ปลาเรากินนะครับผมมันจะทำให้ปลาเราอะ สมบูรณ์ได้โปรตีนที่เยอะนะครับผม แล้วก็มันจะทำให้ปลาโตไวด้วยนะครับผม หลังจากที่เราไล่น้ำด้วยนะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมจะให้ เฉพาะปลาที่ผม ต้องการให้โตไว เช่น ลูกปลาที่ผมฟอร์มอยู่ในช่องฟอร์มนะครับผมก็จะเน้นเป็นอาหารสดนะครับ แล้วก็ปลาที่ผมจะเอาไว้ขุนเป็นพ่อปลานะครับผมก็ต้องบำรุงให้เขาสมบูรณ์ที่สุดนะครับ แล้วก็ผมจะเอาให้พวกตู้ที่วิ่งตู้24เนี้ยแบบปลาจากตู้ฟอร์มนะครับมาวิ่งตู้ผมก็จะให้กินนะครับส่วนปลาที่แบบ ตัวไหนผมชอบจริงๆผมก็จะไม่ค่อยให้นะครับผม อย่างเช่นตัวไหนที่ผมจะปั้นโรงงานเงี้ยผมก็จะไม่ค่อยให้อาหารสดเพราะว่า คือถามว่าอ้าวแล้วในเมื่ออาหารสดมันดีทำไมถึงไม่ให้นะครับผมเพราะว่า คือบางทีอ่ะข้อดีมันก็มีแต่ข้อเสียมันก็มีเช่นกันแบบ คือข้อดีเลยคือหนึ่งมันทำให้ปลาเราโตไวสมบูรณ์ แต่ข้อเสียก็คือมันก็สามารถทำให้ปลาป่วยได้เหมือนกันอาหารสดนะครับผม แต่ก่อนผมเคยเข้าใจผิดว่าแบบซื้อมาแช่แข็งยังไงก็อยู่ได้นานอะไรเงี้ยแบบไม่ล้างไม่อะไรเงี้ยครับ ปลาผมมันก็ป่วยพอมันป่วยปุ๊บ มันก็จะมาเสียเวลาเราในการที่เราต้องมา รักษาเขากว่าจะหายพอหายก็ไม่กล้าให้เขากินอาหารสดอีกก็ไม่รู้ว่ามันจะกลับมาป่วยอีกไหมอะไรเงี้ยนะครับ ผมก็เลยเข็ดผมก็เลยแบบอย่างตัวไหนเงี้ย ผมไม่ใช่ว่าผมไม่ลองให้ครับผมก็ลองให้ถ้าสมมุติว่า นี่คือข้อเสียเหมือนกันก็คือพอเราให้อาหารสดไปปลามันกินแต่เม็ดอ่ะ มันไม่กินอาหารสด พอเราลองให้มันก็ไม่กินพอมันไม่กินอาหารสดที่เราให้ไปในน้ำอ่ะมันก็จะเน่ามันก็จะเสียมันก็จะทำให้ปลาเราป่วยเหมือนกันนะครับผม แต่อยู่บ้านผมอ่ะผมก็เลยจะดัดอยู่2อย่างนะครับคือ ให้กินตอนเช้าผมให้กินอาหารสดแล้วตอนเย็นผมให้มันกินเป็นเม็ดนะครับผมสลับกันกิน แต่บางตัวถ้ามันได้กินเร่งแดงอยู่แล้วผมก็ให้มันกินแต่เร่งแดงครับก็ไม่ให้อาหารสด นะครับผม นั่นแหละครับข้อเสียมันก็มีประมาณนี้นะครับผมเราก็ ล้างก่อนแล้วกันเวลาเราซื้อมาอะไรเงี้ยล้างทำความสะอาด เข้าช่องฟรีซเวลา จะให้เราก็เอาออกมาละลายแบบที่ผมเอาออกมาไว้นะครับละลายแล้วผมก็จะมีขวดน้ำนะครับที่เจาะรู แล้วคือเวลาเราเอาอาหารสดใส่เนี่ย แล้วเราเติมน้ำใหม่เข้าไปมันก็เหมือนเราล้างอีกรอบหนึ่งนะครับผมมันก็จะทำให้สะอาดขึ้นแล้วก็ค่อยๆไปบีบ การให้เราก็ไม่ต้องแบบให้เยอะจนเกินไปนะครับอย่างผมเนี้ยผมจะดูเป็นตัวๆนะครับอย่างปลาฟอร์มผมก็จะให้ในปริมาณที่พอเหมาะกับมันเดี๋ยวอันนี้ผมจะพาไปดูตอนให้นะครับผม ไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันวิธีการให้อาหารสดผมนะครับ นี่ก็คืออาหารสดนะครับไรทะเล เนี่ยขนาดล้างนะครับมันยังมีตัวแบบ ขาวๆ ตัวส้มๆก็จะอยู่ล่างๆนะครับ ส่วนอันนี้ก็หนอนแดงนะครับ หนอนแดงผมจะซื้อเป็นกิโลเอานะครับแต่ส่วนใหญ่ผมจะใช้แต่ไรทะเลนะครับเพราะว่าลูกปลาผมมันเยอะนะครับ ปลาตัวโตๆผมไม่ค่อยมีผมก็เลยจะเน้นแต่พวกไรทะเลนะครับ อย่างอันนี้ก็หนอนแดงก็ดีครับไรทะเลก็ดี คือดีทั้งคู่แต่ต้องล้างสะอาดนะครับผม แล้วผมก็จะเอาพวกนี้มาใส่ ขวดนะครับเพื่อเอาไปเติมน้ำ แล้วก็ไปให้ ไป นี่นะครับไหลทะเลที่เราใส่แล้วแล้วเราก็ใส่น้ำใหม่เข้าไปนะครับ มันก็เหมือนเราล้างอีกรอบหนึ่งมันก็ทำให้สะอาดขึ้นอย่างอันนี้ก็จะเป็นพวก ตัวเมียนะครับผม ตัวเมียนิวเลส918ที่ผมฟอร์มไว้นะฮะก็คือ ทั้งหมดนี้เป็นตัวเมียนะครับ ทั้งชั้นล่างด้วยนะฮะ อันนี้ก็ อย่างตัวไหนเก็บผมไม่เขียนเก็บนะฮะตัวไหนขายผมก็เขียนไม่ขายนะครับแต่ก็รอให้มันทำไซส์ก่อนนะฮะ เนี่ย ผมก็จะให้ประมาณนี้นะครับปลาฟอร์มเพราะว่า มันต้องให้ไปถึงจนมันเย็นนะครับ เนี่ยผมก็จะให้ประมาณนี้นะครับ เราต้องดูขนาดของตัวปลาด้วย ให้มากให้น้อยนะครับ อย่างตัวนี้น้อยมากผมก็ให้พอประมาณนะไม่ได้ให้เยอะ คือเราต้องดูขนาดตัวปลาเราจะไปอัดมากก็ไม่ดีนะฮะเดี๋ยวท้องออกเดี๋ยวป่วยง่ายนะครับ ก็ให้ในปริมาณที่พอดีนะฮะ ส่วนอันนี้เป็นลูกปลาที่ผมตีเองนะครับผม เพิ่งเอามาฟอร์มครับ เนี่ย ก็ให้ในปริมาณที่สมกับตัวปลานะครับ อันนี้คือปลาที่ตีเองนะครับ เนี่ยก็จะให้ประมาณนี้นะครับ สำหรับลูกปลาฟอร์มนะครับในช่องฟอร์ม นี่นะครับพวกพ่อปลาผมก็ให้กิน อาหารสดนะครับ นี่มันก็จะค่อยๆกินของมันไปนะครับ ส่วนตัวนี้เคยให้นะครับไม่กิน เพราะว่ามันกินแต่เร่งแดง กินแต่เร่งแดงนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับพอมันไม่กินอ่ะมันจะเป็นขี้ขาว เพราะว่า ของเมื่อวานผมให้หนอนแดงไปนะครับ อันนี้ก็ คงต้องเลิกให้นะครับผมก็ให้เป็นเม็ดเหมือนเดิมนะครับ ส่วนนี้นะครับเป็นหนอนแดงนะครับ เต็มกระปุกเลยนะครับผม อย่างตัวใหญ่ผมก็ให้เยอะหน่อยนะครับ นี่ฮะหนอนแดง นี่ก็เหล่าลูกปลาฟอร์มนะครับ นี่ครับเราก็ให้ไม่เยอะเราต้องดูด้วยครับบางตัวมีพุงอย่างเงี้ย ผมก็จะให้น้อยๆครับไม่ให้เยอะ เนี่ยอย่างตัวเนี้ยผมจะเอาไว้เป็นพ่อปลานะครับผมก็ให้อาหารสดนะครับ ให้เป็นหนอนแดง ปนกับเม็ดนะฮะตัวนี้ อันนี้ก็พ่อปลาแล้วนะฮะเพิ่งเทสเชื้อผ่านนะครับได้ลูกมา100 กว่านะครับก็อัดบำรุงเข้าไปนะฮะให้เขา เนี่ยอย่างลูกปลาที่ผมเอามาวิ่ง24กั้น2เนี่ยผมก็จะให้ อาหารสดนะครับ เนี่ยก็ให้ตามปริมาณตัวเขานะครับ เนี่ยอย่างตัวที่วิ่ง24อย่างเงี้ย ผมก็จะอัดอาหารสดนะครับเพื่อให้เขาโตเร็วนะครับ ก็ให้ในปริมาณที่พอดีพอดีนะครับ อย่างพ่อปลาผมก็จะให้เป็นอาหารสดนะครับ แต่ตัวนี้มันมีพุงนะครับ ไม่ต้องให้เยอะให้ปริมาณพอดีพอดีนะครับ ส่วนนี้ก็ปลาทรงสั้นนะครับ ให้ง่ายนะครับให้ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดก็เสร็จแล้วนะครับ อย่างตู้นี้ก็ผสมอยู่ผมก็อัดเข้าไปเลยนะครับ เพื่อตัวเมียจะได้สมบูรณ์นะครับ ไม่พอก็อัดอีกนะครับ อัดเข้าไปให้เขา อันนี้ก็พ่อปลานะครับเทสเชื้อผ่านแล้ว อัดอาหารสดอย่างเดียวนะครับ เพื่อรอบหน้าเขาจะได้สมบูรณ์นะครับ นี่ก็จะให้ประมาณนี้นะครับผมสำหรับหนอนแดงนะฮะ ครับหลักการให้อาหารสดผมก็มีประมาณนี้นะครับผมก็ ให้ในปริมาณที่พอดีกับตัวปลานะครับผมไม่น้อยเกินไปแล้วก็ไม่มากเกินไปนะครับ ก็ เหมือนที่ผมบอกไปตั้งแต่คลิปขั้นต้นนะครับว่ามันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับแต่ในเมื่อข้อดีมันมีเยอะกว่าข้อเสียนะครับผมก็ให้อาหารสดนะครับ ส่วนตัวไหนที่มันป่วยเราก็แค่ รักษาเขานะครับผมแล้วก็เปลี่ยนการให้อาหารเอานะครับผมหวังว่า EP นี้จะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับผมสำหรับมือใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับอยากรู้เรื่องอะไรก็ลองคอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมเดี๋ยวถ้าผมรู้ผมจะทำให้ถ้าอันไหนผมไม่รู้ผมก็จะไปหาความรู้มาให้แล้วกันนะครับผมส่วน EP นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ